ที่ได้กรุณาให้เกียรติเป็นประธาน ที่ เริ่มวันนี้ที่บ้านเรา ในวันนี้ ไม่มีโควิด สิบเก้า ระดับจังหวัด เมื่อวันที่ ยี่สิบห้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า กับทุกส่วนราชการ ข้าราชการ พนักงาน ลูกจ้าง ภาคเอกชน ตลอดจนนักเรียน นักศึกษา พ่อค้าทุกที่ไม่มีโควิด สิบเก้า ได้รับความร่วมมือเพื่อปฏิบัติภารกิจทำความสะอาด ชุมพรสะอาดทุกที่ เริ่มวันนี้ที่บ้าน
ทั้งท้องถิ่นจังหวัดชุมพร ทั้งคลังจังหวัด ทั้งป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย ท่านนายกเทศมนตรีเมือง มารับมอบภารกิจก่อนที่จะไปดำเนินการ นอกจากนั้นจะต้องดำเนินการ ในพื้นที่ที่รับในเขตเทศบาลทั้งหมด สี่สิบสี่ ชุมชน ผู้คนมาท่องเที่ยวนะครับ ต้องการสองอย่าง ไปทุกหมู่บ้านตำบลขณะนี้สพม เรามีความปลอดภัย กิจกรรมวันนี้เป็นหนึ่ง ในการให้มีความสะอาดครับ ขอขอบคุณ จิตอาสาพระราชทาน ที่ได้ร่วมกันทำความดีด้วยหัวใจพร้อมกันในวันนี้ ได้เวลาสมควรครับ ขอเปิดกิจกรรมทำความสะอาดชุมพรสะอาดที่เริ่มวันรัฐอำเภอเมืองจังหวัดชุมพรณ บัดนี้ครับสวัสดีครับ นายก เสื้อใหม่ได้แล้วมั้ง ร้อยคน อืมปีใหม่แล้วปีใหม่ไทย นี่เสื้อนี่เสื้อใหม่ได้แล้ว พอพอมีไหมอ่ะ พอพอมีไหมเสื้อ การรถไฟช่วยกันนะ เสื้อสวย แผนงานกิจกรรมทุกเรื่องนะเพื่อที่จะตอบในเรื่องของความสะอาดและความสวยงาม เอาเอาเอา
ถ่ายแค่ตัวเนี้ย ถ่ายแค่น้ำ
เดี๋ยว
มันต้องควรจะไม่ดีที่ว่า
ไม่เปลี่ยน ไม่เปลี่ยนเปลี่ยนไอ้ไอ้ไอ้นั่นมันเปลี่ยน
นี่เอาออกไปก่อนเพราะว่าถ้าลงไปข้างล่างแล้วยิ่งตักยาก นี่เขาบอกว่าข้างล่างเนี่ยรากไม้ทั้งนั้น ปุ๋ยลดลงไป ประมาณสี่สิบเปอร์เซ็นต์นะ ชำ เขาชำได้ประมาณหมื่นกว่าต้น ปลูก
เดี๋ยวเดี๋ยวโดนเดี๋ยวโดน
กิจกรรม วันนี้นะครับทาง จังหวัดชุมพรนะครับจิตอาสา พระราชทานนะครับร่วมกับทางเทศบาลเมืองชุมพรและอำเภอเมืองจังหวัดชุมพรนะครับร่วมกันทำความสะอาดสถานที่ซึ่งมีทั้งหมด ยี่สิบเจ็ด จุดนะที่เราทำเนี่ยแต่ว่า ตอนนี้ใน ยี่สิบเจ็ด จุดเนี่ยจะจัดกิจกรรมย่อยก็คือจะทยอยกันจัดไปเรื่อยๆเพื่อให้เครื่องมืออุปกรณ์ต่างๆเนี่ยสนับสนุนทันรวมทั้งกำลังคน จะได้มาสนับสนุนและทำให้กิจกรรมในทั้ง ยี่สิบ ยี่สิบเจ็ด จุดของจังหวัดชุมพรในเขตเทศบาลเมืองเนี่ยได้มีความสะอาดและมีความต่อเนื่องนะฮะหลังจากนั้นเนี่ยเมื่อเราทำกิจกรรมใน ยี่สิบเจ็ด จุดได้ในระดับหนึ่งแล้วเนี่ยคราวนี้เราก็จะมอบให้ทางชุมชนโดยเทศบาลเนี่ยจะไปมอบให้มีผู้รับผิดชอบและดูแลต่อเนื่องต่อไปนะตรงนี้เป็นเรื่องสำคัญแล้วก็เป็นกิจกรรมต่อเนื่องมาตั้งแต่วันที่ ยี่สิบห้า เมษายนที่ผ่านมานะครับ ที่สำคัญไปกว่านั้นก็คือกิจกรรมทำความสะอาดสถานที่ต่างๆในเขตชุมชนในเขตเมืองในเขตตลาดเนี่ยก็เป็นส่วนหนึ่งในเรื่องของการดูแลรักษาความสะอาดและการสุขาภิบาล ในส่วนของมาตรการป้องกันโควิดเพื่อให้เกิดความสะอาดและความปลอดภัยในชุมชนตอนนี้เราต่อครับทางองค์การบริหารส่วนจังหวัดเทศบาลเมืองชุมพรและยังมีแขวงมีการรถไฟแห่งประเทศไทยโดย สถานีรถไฟชุมพรจัดเจ้าหน้าที่มานะฮะแล้วก็ทุกส่วนเนี่ยก็จะมีทางหลวงทางหลวงชนบทซึ่ง
เอ่อเป็นพื้นที่ที่เอ่อเป็นรอยต่อในความรับผิดชอบนะฮะทั้งในเรื่องของถนน และก็ในเรื่องของเส้นทางทางข้ามทางรถไฟต่างๆนะมีหลายหน่วยงานที่ใช้พื้นที่ร่วมกันแล้วก็ต่อเนื่องกันนะก็เลยให้มาทำแล้วก็ให้จับมือกันแล้วก็เชื่อมโยงกันที่สำคัญคือบ้านเมืองจะได้สะอาดสวยงามและปลอดภัยนะมีสามอย่างที่สำคัญนะนอกจากปลอดภัยอย่างเดียวไม่พอก็ยังปลอดโควิดด้วยนะนี่เราเราต้องการแล้วก็การทำอย่างนี้ไม่ได้หมายความว่าทำวันนี้พรุ่งนี้หรือว่าเดือนนี้แล้วจะเสร็จจะต้องทำอย่างต่อเนื่องเราจะเห็นว่าสิ่งต่างๆเนี่ยขณะนี้เนี่ยเราจะได้ช่วยในเรื่องการระบายน้ำด้วยนะเพราะว่าขณะนี้จังหวัดชุมพรก็เริ่มมีฝนลงมานะฮะเป็นแค่ฝนต้นฤดูแค่นั้นเองนะเราจะทำให้การระบายน้ำเหล่านี้เนี่ย รวดเร็วด้วยนะฮะและก็ที่สำคัญก็คือผิวจราจรเนี่ยรถสัญจรไปมาช่วงทัศนวิสัยไม่ดีเนี่ยจะได้มีความปลอดภัยด้วยนะนี่นี่ก็เป็นสิ่งที่ได้ต่อเนื่องนะแล้วก็เราจะทำต่อเนื่องด้วยครับ
ครับขอบคุณมากครับท่านครับ